สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ผมก็มีวัตถุมงคลของพระคณาจารย์เมืองอุดรมาแนะนำพี่แนะนำน้องกันอีกเช่นเคยนะครับ วัตถุมงคลที่เห็นอยู่ทั้งหน้านี้นะครับคือวัตถุมงคลของหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงนะครับแต่ออกในนามของวัดโพธิ์สมพรเมืองอุดรนะครับ โดยพระปลัดบัวลอยชุติกาโมเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาไล่เลี่ยงวัตถุมงคลชุดนี้ให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งว่าวัตถุมงคลนี่มีรูปแบบใดแน่นะครับหลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับหลายคนก็อาจยังบ่ทันได้ทราบถึง วัตถุมงคลชุดนี้นะครับหรืออาจจะทราบแต่อาจจะบ่ได้ทราบถึง วัตถุมงคลที่ครบนะครับมื้อนี้ผมเลยมาครบ ทุกพิมพ์ผมก็ว่าครบทุกพิมพ์นะครับ มื้อนี้ก็สิได้มาไล่เลี่ยงกันว่า วัตถุมงคลนี่ผู้ใดเป็นผู้จัดสร้างผู้จัดสร้างคือผู้ใด มีความเป็นไปเป็นมาจังใดสำหรับคณะผู้จัดสร้างนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาไล่เลี่ยงสู่ฟังนะครับ วัตถุมงคลชุดนี้นะครับจัดสร้างโดยพระปลัดบัวลอยชุติกาโมวัดโพธิ์สมพรนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับที่ปลัดบัวลอยจะมาบวชนี่นะครับเพิ่นกับเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ละแวกของ วัดโพธิ์สมพรอยู่แถวหมากแข้งนั่นแหละนะครับ เพิ่นก็เป็นคนของทางการเพิ่นก็ได้มารู้จักกับหลวงพ่อพิบูล ตอนหลวงพ่อพิบูลต้องอธิกรณ์นะครับถูกกักบริเวณอยู่วัดโพธิ์สมพรนะครับ พระปลัดบัวลอยนี่ หรือผู้ใหญ่บัวลอยนี่เพิ่นก็ได้มีความตะคิดตะขวงใจที่ใครอยากจะทราบอยากจะรู้ถึงหลวงพ่อพิบูล ว่าเป็นเพิ่นเป็นคนจังใดเป็นคนประเภทใดเป็นหยัง ชาวบ้านถึงได้มาเคารพกราบไหว้มาเคารพศรัทธาเพิ่นเป็นจำนวนหลายนะครับ พ่อเพิ่นก็ได้ไปสืบข่าวก็ได้เข้าไปหาหลวงปู่พิบูลเรื่อยๆแต่ก็ยังบ่ได้ คล้ายๆว่าจะเข้าไป ล่องนั่นล่องนี่ว่าเป็นพระมีฤทธิ์มีหยังบ่นะครับเข้าไปเรื่อยๆจนมื้อนึงนะครับพ่อใหญ่บัวลอยนี่นะครับเพิ่นได้เอาควายไปเลี้ยงเอาควายไปปล่อยไว้กลางทุ่งตามปกตินะครับ พ่อเพิ่นได้ออกไป หยามควายหรือไปเคียนควายนะครับบ้านเฮากันว่าเคียนนะไปเปลี่ยนหลักไปเปลี่ยนหยังประมาณนี้แหละนะครับ ก็ได้ปรากฏว่าควายที่เจ้าของเอามาเลี้ยงเนี่ยได้หายไปนะครับหาอยู่มือสองมือก็บ่พ้อบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใด ก็เลยนึกถึงหลวงพ่อพิบูลนะครับ ผู้ใหญ่บัวลอยก็เลยได้เข้าไปหาหลวงพ่อพิบูลอยู่วัดโพธิ์สมพรให้หลวงพ่อพิบูลทำนายให้ คำว่าทำนายที่นี่ก็คือถ้าเป็นภาษาอีสานคือดูหมอนะครับให้ดูหมอดูหม้อให้นะครับ ให้หลวงพ่อพิบูลดูหม้อให้ว่า ควายเจ้าของนี่ ไปทางใดเราสิได้ควายกลับขึ้นมาบ่นะครับ หลวงพ่อพิบูลก็เลยบอก ผู้ใหญ่บัวลอยว่าต่อเว้นบายของมื้อนี้นะครับให้ไปถ่ายยุทธฟังสานะครับ แล้วคุ้ยน่ะสิกลับมาเองนะครับ พ่อผู้ใหญ่ลอย ได้รับการดูหมอนจากหลวงปู่พิบูลแล้วนะครับเมื่อถัดไปนะครับ ช่วงตะเวนบ่ายก็เลยได้ไปดักคุ้ยอยู่กลางทงน้ำอยู่ข้าง สาน้ำที่หลวงปู่บอกนะครับ คุ้ยกับย่างกลับมาอีหลีผู้ใหญ่บัวลอยนี่เกิดความดีใจที่เจ้าของได้คุ้ยขึ้นนะครับ ก็เลยสร้างความศรัทธาให้ ผู้ใหญ่บัวลอยในเหตุการณ์ครั้งนี้เกี่ยวกับหลวงพ่อพิบูลนะครับ ก็เลยได้เข้าไปกราบหลวงปู่พิบูลนะครับไปขอฝากตัวเป็นศิษย์รับใช้ปฏิบัติหลวงปู่พิบูลเรื่อยมานะครับ พ่อหลวงพ่อพิบูล ได้มรณภาพลงนะครับในปี 2489 นะครับ พระปลัดบัวลอยนี่นะครับกับหลวงปู่หนูบุญผ้าเนาะ หลวงปู่หมูบุญผ้าบันบ่อน้ำนี่นะครับก็เป็นคนอุปถากหลวงปู่อยู่วัดโพธิ์สมพรตลอดเลยมาจนมรณภาพกับ ปลัดบัวลอยนะครับ ปลัดบัวลอยนี่เพิ่นก็ได้บวชนะครับเพิ่นก็ได้บวช จะบอกว่าเป็น ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อพิบูล ยุคแรกๆเลยนะครับยุคแรกเลยอยู่ใน จะบอกว่าอยู่ในอย่างไรล่ะ อยู่ในยุคเดียวกันกับหลวงปู่โชตินะครับแต่เพิ่นมรณะก่อนหลวงปู่โชตินะหลังจากที่ พระปลัดบัวลอยบวชนะครับ ศพหลวงปู่พิบูลก็ได้ถูกโยกย้ายไปอยู่วัดบันแดงเฮ็ดซ้ำเฮ็ดหยังก็ฌาปนกิจนะครับ เฮ็ดฌาปนกิจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้หลวงปู่นี่ครับ สถานที่ตั้งศพเก่าของหลวงปู่พิบูลนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับอยู่วัดโพธิ์อดีตกับปัจจุบันนะครับ พระมหาบัวลอยนี่ก็เลยได้สร้างมณฑปได้สร้างสถูปครอบไว้นะครับอยู่หลังวัดโพธิ์สมพรนะครับ สร้างก็เลย เป็นก่อกำเนิดวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมานะครับในปีพ.ศ. 2526 นะครับ หลวงพ่อบัวลอยก็เลยนำญาติโยมผู้ที่ศรัทธาในละแวกนั้นแล้วก็ผู้ที่ศรัทธาจากบันแดงนะครับ ดำเนินการจัดสร้างสถูปที่ตั้งศพของหลวงพ่อพิบูลไว้นะครับ ก็เลยได้สร้างวัตถุมงคลจุดนี้ขึ้นมาเพื่อหาทุนทรัพย์นั่นแหละว่าง่ายๆ หาทุนทรัพย์นะครับแล้วก็ได้ดำเนินการปลุกเสกนะครับในการปลุกเสกครั้งนี้ก็จะมีหลวงปู่โชตินะเพราะว่า พระบรัตบัวลอยกับหลวงปู่โชติค่อนข้างที่สนิทกันเพราะว่าเป็นครูบาอาจารย์สายเดียวกันนะครับ ที่นี่ วัตถุมงคลเพิ่นนะครับก็จะมี บ่กี่อย่างนะครับในช่วงอายุของพระ ปลัดบัวลอยนะครับนี่เห็นว่านี่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเพิ่นให้เบิ่งนะครับจอนเพิ่นบวชเป็นพระเนาะครับ ภายในสถูปนะครับกล่าวถึงสถูปหลวงปู่พิบูลก่อนนะครับภายในสถูปนะครับ ในช่วงที่เป็นสถูปการสร้างสถูปครั้งแรกนะครับก็จะมี รูปหล่อหลวงพ่อพิบูลมีอย่างอยู่ในหันนะครับแล้วก็จะมีข้อความต่างๆที่จารึกไปในหันในยุคสงคราม ลาวนะครับ ก็จะมีกล่าวถึงประวัติของนายพลกองแร่แน่นะผู้ใด อาจจะเคยได้ยินนะคำว่านายพลกองแร่นี่ครับก็ อยู่ในสถูปหลังเก่านะผมก็ไปสืบค้นข้อมูลมานะครับก็ไปเห็น การจารึกตัวอักษรเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้อยู่ในนั้นนะครับ ก็ได้ข้อมูลมาส่วนหนึ่งที่เป็นการจารึกตัวอักษรไว้ในสถูปหลังเก่านะครับปัจจุบันนี้ เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับนะ ข้อความอยู่ในนั้นนะครับผมก็ได้คัดลอกมาจาก เว็บบล็อกเกอร์นะครับเว็บบล็อกเกอร์อีสานเรคคอร์ดของ เศรษฐศาสตร์นะครับ มีข้อความในสถูปว่าจังใดนะครับผมจะเล่าสู่ฟัง หลวงปู่พิบูลรัฐมงคล เป็นพระอยู่ที่มีคุณประโยชน์มากในโลก ฉะนั้นทั้งหลายควรจะทำคารวะยำเกรงให้มากๆพระครูปลัดบัวลอยชุติกาโม เป็นผู้มีความศรัทธาในทางที่เป็นประโยชน์ตลอดกาลนานสวัสดิ์ หลวงปู่พิบูลรัฐมงคลแซ่ตัน ได้เข้ามาอยู่ในวัดโพธิ์สมพรเป็นมณฑลอยู่ในขณะนั้น ก็มีคุณยายจำแซ่ตันเป็นผู้อุปถัมภ์อยู่ตลอดมา และญาติโยมผู้ที่นับถือท่านมาด้วยในทางเมตตา ผู้ที่ยากจนช่วยเหลือซื้อที่ดินปลูกบ้านปลูกเรือน ให้อยู่อาศัยพึ่งบารมี ซึ่งความเมตตาตลอดมานี้เป็นที่รู้จักดี ด้วยพระคุณของท่านในสิ่งเหล่านี้ ได้ยินกับหูได้ดูมากับตาของตนเองในครั้งหนึ่งนั้น ผู้มาพึ่งบารมีของท่านได้ปลูกบ้าน ในสมัยเล่ายังไม่ได้บวชมีเล่าอยู่ร่วมด้วย หลวงปู่มาจากกุฏิของท่าน ได้มายืนบงการให้ยกต้นเสาขึ้นแต่ขุดหลุมเสายังไม่ลึกเสมอกันแต่ท่านบังคับให้เอาเสาลง ท่านว่า ได้ดูก้อนแล้วเมื่อเอาเสาลงหลุมแล้วให้หันลู่ตรงกัน แล้วให้เอาข้านขึ้นใส่ลู่เสาตะวันตกถึงตะวันออก ได้ทุกๆต้นแล้วบอกให้เอาข้านว่างโดย ไม่มีทางต่ำเสมอกันหมด อันนี้คือคำจารึกของพระปลัดบัวลอยที่ได้กล่าวถึง อิทธิปาฏิหาริย์หลวงปู่พิบูลแซ่ตันนะครับคือ อาจจะจับความได้ว่าเนี่ย สมัยที่ตั้ง บ้านเลื่อนของผู้ที่เขามาเคารพรักศรัทธาหลวงปู่พิบูลอยู่ในวัดโพธิ์ตอนนั้นนะครับ พอที่ตั้งบ้านเลื่อนก็ได้ขุดเสาขุดหยังแล้วแต่ขุดเสายังบ่ทันได้ลึกเสมอกันหลวงพ่อพิบูลก็ลงมา ยืนที่ บอกให้เอาข้านสอดเสาได้เลยนะครับเอาข้านสอดหู้เสาได้เลยเอา พระปลัดบัวลอยก็เลยว่า การยังอันนี้คือสมัยที่ยังเนี่ยพระปลัดบัวลอยยังบ่ทันบวชนะครับ ผู้ใหญ่บัวลอยยังบ่ทันบวช ถ้าเอาเสาคล้ายๆว่าเอาข้านสอดเสาแต่เสายังลงหลุมบ่เสมอกันเนี่ยมันสิตรงได้จังไดหลวงปู่ก็สิประมาณนั้น หลวงปู่ก็เลยบอกว่าได้เบิ่งแล้วหมายถึงว่าได้นั่งทางในได้หยังเบิ่งแล้วประมาณนั้นนะครับ เอาข้านสอดได้เลยนะครับ พอเอาข้านสอดตามที่หลวงปู่บอกแล้วนะครับ เสากะตั้งกันเสมอได้ระดับพอดีเลยบ่มีเอียงหน้าเอียงหลังนะครับอันนี้คืออีกปาฏิหาริย์หนึ่งนะครับที่มีจารึกอยู่ในประวัติของพ่อพิบูลที่พระครูมันจา ได้จารึกได้เขียนไว้ก็มี กับหลวงปู่หนูบุญผ้าไว้ก็มีนะครับ นี่คือคร่าวๆเกี่ยวกับพระปลัดบัวลอยแล้วก็ ข้อความในสถูปหลังเก่าของหลวงปู่พิบูลนะครับแต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับนะเพราะว่าผมไป เบิ่งเมื่อตอนก้อนปี67นะครับคือปลายปี66เนี่ย ผมได้เข้าไปเบิ่งสถานที่แล้วนะก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างหลายเลย คือความขลังของสถานที่แห่งนั้นก็ได้หายไปก็เป็นแค่เป็นสถูปเป็น มณฑป เป็นอหย่างต่างๆธรรมดาทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมมีรูปเก่ากับรูปอดีตขึ้นให้เบิ่งครับ นี่ก็คือประวัติการจารึกข้อความถึงหลวงพ่อพิบูลแซ่ตันคร่าวๆที่ พระปลัดบัวลอยได้กล่าวถึงหลวงปู่พิบูลนะครับ แล้วก็มาเบิ่งวัตถุมงคลกันนะครับ วัตถุมงคลนะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับคือเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพิบูลออกวัดโพธิ์สมพรนะครับ อันนี้ออกอยู่วัดโพธิ์สมพรนะครับนี่ปี26นะครับในการบูรณะ สถูปนะครับในการบูรณะสถูปนะครับ สถูปของหลวงปู่พิบูลนะเหรียญก็จะมีอยู่หลายพิมพ์นะครับมีทั้งล็อกเก็ต นะครับมีล็อกเก็ตหลวงพ่อพิบูล หลังพระปลัดบัวลอยนะครับ แล้วก็เหรียญ พิมพ์ยืนหลวงพ่อพิบูลนะครับหลังสถูปนะ ปี26นี่ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อพิบูลสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้แซ่ตันนี่คือนามสกุลเพิ่นนะครับ หลวงพ่อพิบูลแซ่ตันนี่คือนามสกุลเพิ่นคำว่าแซ่ตันนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ล็อกเก็ตนะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อวิบูลย์หลังพระปลัดบัวลอยค่อนข้างหายากนะครับ เมื่อก่อนก็พอเห็นอยู่แต่เมื่อนี้ก็ โดยว่าเป็นของแจกนั่นแหละนะครับ ของแจกของเล็กๆน้อยๆไว้ให้เด็กให้หยังก็ได้แจกออกไปหมดกะสิบ่ได้มีให้เห็นนะครับตกเสียนำแน่ หายแน่อยู่น้ำบานคนแน่นะ จะออกมาในสนามนี่ก็ค่อนข้างเยอะหน่อย ล็อกเก็ตทรงนี้นะครับนี่ทรงนี้จะมีทั้งของหลวงปู่โชติแล้วก็ของหลวงพ่อพิบูลหลวงปู่โชติแล้วก็พระปลัดบัวลอยนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพิบูลด้านหลังก็เป็นพระปลัดบัวลอยกับหลวงปู่โชตินะครับ แต่หลวงปู่โชติจะได้รับความนิยมกว่าแต่ผมเข้าใจว่าล็อกเก็ต สองอาจารย์นี่นะครับน่าจะสร้างพร้อมกัน นะครับน่าจะสร้างพร้อมกันเลยล่ะนะเพราะเป็นรูป แบบโรงงานเดียวกันนะครับ แต่กะหลวงปู่โชติก็ได้รับความนิยมมากกว่านะครับ แต่อาจารย์บัวลอยนี่ก็ยอมลงมาหนึ่งแต่ก็หายากพอกัน หลวงปู่โชติกับปลุกเสกทั้งคู่แหละครับนะเพราะว่าถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ใหญ่นะของสายนี้หลังจากที่หลวงพ่อวิบูลย์ได้มรณภาพไปนะครับ เหรียญลูกไข่นะครับก็จะมีทั้งตอกเลขหนึ่งตอกเลขหนึ่งแบบใดนี่ตอกเลขหนึ่งเห็นบ่นี่ ตอกเลขหนึ่งนะ นี่ตอกเลขหนึ่งนะครับ ก็มีทั้งตอกเลขหนึ่งแล้วก็บ่ตอกความเข้าใจในที่นี้คือพระหลุดโคดเนี่ยคำว่าหลุดโคดคือแบบ อาจจะหลงลืมหยิบส่งให้กันเกินนะหรือว่าพักเที่ยงกินข้าว มีเด็กน้อยมาซอยตอกแล้วลืมนะครับไว้นับตอนตอกให้กันหยิบส่งให้ส่งให้นะครับพ่อเบรกพ่อหยังแล้วไปกินข้าวแล้วหรือว่าไปนู่นไปนี่ทำธุระแล้วก็ คงจะลืมตอกกันนะครับก็เลยกลายว่าเป็นเหรียญหลุดโคดอันนี้ก็มีทั้ง ตอกโคดบ่ตอกโคดคือกันนะครับแต่ตอกโคดจะเจอหน่อยนะครับ อันนี้ก็ส่วนมากก็เห็นตอกโคดแหละบ่ตอกโคดจะหน่อยนะครับ อันนี้กลับกัน ตอกโคดจะเห็นหน่อยบ่ตอกโคดจะเห็นหลายกว่านะ อันนี้เป็นวัตถุมงคลใน จะบอกว่ามัน ชุดแรกๆเป็นชุดกลางเก่ากลางใหม่นะครับในวัตถุมงคลของหลวงพ่อพิบูลนะครับ ก็เป็นอีกวัตถุมงคลหนึ่งที่ผ่านการปลุกเสกนะครับนะบ่ได้สร้างขึ้นมาซื่อๆแล้วก็สร้างด้วยเจตนาอันดีพร้อมนะครับ เพื่อสร้างสถูป ให้เป็นอนุสรณ์ไว้สำหรับ หลวงพ่อพิบูลนะครับนี่วัดโพธิ์สมพร นะครับ มีอยู่บ่กี่อย่างนะมีอยู่ 3-4 อันนะครับอันนี้คือครบพิมพ์เลยนะนี่ สี่เหลี่ยมไข่ยืนแล้วก็ล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตนี่ค่อนข้างหายากนะครับสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อพิบูลหลัง ปลัดบัวลอยแล้วก็หลังฉากหลวงปู่โชติค่อนข้างหายากนะครับ เข้าใจว่าน่าจะแจกแหละล็อกเก็ตเนี่ยแต่เหรียญน่าจะออกให้ทำบุญบูชาแหละ10 บาท20 บาทในสมัยนั้นนะครับ หลายปีครับชั่วสถูปหลวงปู่จะแล้วเสร็จหลายปีนะครับพอแล้วเสร็จแล้วก็ถูกทิ้งร้างไปหลังจากที่ พระปลัดบัวลอยได้มรณภาพนะครับสถูปก็ได้ถูกทิ้งร้าง กะบ่ค่อยเอาง่ายๆบ่มีคนไปใส่ใจดูแลเพราะว่าหยังติ เพราะว่าสถูปอยู่ในวัดโพสมพรซึ่งวัดโพเป็นวัดธรรมยุตนะครับ การทำกิจสงฆ์ต่างๆนี่สองนิกายนี้จะบ่ค่อย ทำสังฆกรรมร่วมกันนะครับเนื่องด้วยว่าอาจจะผิดระเบียบวินัยของแต่ละสายนะครับ ที่นี่ พอ หลังจากที่ ทรุดโทรมไปหลายสถูปหลวงปู่ทรุดโทรมไปหลายก็ได้มี ชาวบ้านญาติโยมแล้วก็พระในวัดนะครับซอยกันบูรณะสถูปขึ้นมาใหม่ก็ได้มีความสวยงามขึ้นก็ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมข้อความอย่างที่อยู่ในสถูปหลังเก่าก็ได้ถูกลบเลื่อนออกไป คล้ายๆว่าจะบ่ให้มีข้อความนั้นอยู่แล้วนะครับซึ่งข้อความนั้นก็กล่าวถึงอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ ประวัติคร่าวๆที่พระปลัดบัวลอยได้จารึกไว้ในนั้นได้เขียนไว้ในสถูปหลังเก่านั้น แล้วก็เรื่องของ สิ่ง จะบอกว่าเหตุการณ์รอบๆเมืองอุดรนะครับในเส้นทางที่หลวงปู่วิบูลย์ไปธุดงค์ก็ดีนะครับก็ได้ถูกลบเลื่อนออกไปนะครับก็จะมีแค่รูปปั้นหลวงพ่อพิบูลและปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็มีโต๊ะหมู่บูชานะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นสถูปของพระปลัดบัวลอยนะครับด้านหน้าก็เป็นสถูปของหลวงปู่พิบูลนะครับ ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปหลายนะครับเปลี่ยนแปลงไปหลายนะครับ เอานะครับมื้อนี้ผมกะมีเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับผู้ที่จัดสร้างวัตถุมงคลชุดนี้คือชุดวัดโพธิ์สมพรนี่แล้วก็มีเรื่องเล่าถึงประสบการณ์เหตุการณ์ อิทธิปาฏิหาริย์เกี่ยวกับหลวงปู่พิบูลที่ได้รับการจารึกและทิ้งข้อความไว้ ให้ อนุชนรุ่นหลังได้สืบทราบถึงข้อมูลของหลวงปู่จาก คณะศิษย์ผู้ที่ เคารพรักศรัทธาหลวงปู่อีหลีแล้วก็เป็นศิษย์ที่ท่านหลวงปู่พิบูลนะครับ ก็ได้มานำข้อความนั้นมา เล่าสู่ฟังนะครับว่าเป็นไปเป็นมาจังใดนะครับเอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับมื้อหน้านะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำวัตถุมงคลดีๆแบบนี้จากทางช่อง ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องแล้วก็ถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ได้รับการอัปโหลดลง จาก YouTube นะครับ ก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยเมื่อมีการอัปโหลดคลิปก็จะได้รับรู้กันนะครับ ส่วนคนที่อยากติดต่อนะครับก็สามารถเข้าไปในช่องทางการติดต่อของช่องได้อยู่ใต้คำอธิบายของคลิปนะครับมีทั้ง Facebook Line แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ผู้ใดอยากจะเช่าพระจากทางผมหรือว่าอยากจะนำพระมาให้ผมเช่านี่ผมก็ยินดีนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ แต่จะอย่าไป ก๊อปรูปทางอื่นมาขายผมเด้อผมบ่โอนเงินให้ก่อนเนี่ยคนที่อยากจะส่งพระมาให้ผมบูชาต้องส่งพระมาก่อนครับบ่แม่นให้ผมโอนเงินไปเด้ผมบ่โอนไปเด้นะครับหรือว่าอยากจะเฮ็ดแบบนั้นก็ ให้ไปหาทางอื่นก่อนนะครับเอาผมบ่โอนให้อยู่แล้วนะครับ ผมตรงไปตรงมาอยู่แล้วผมเครดิตผมมีพอโตนะครับบางคนมีหลายเด้มีโจรออนไลน์หลายนะคุมื้อต้องฝากบอกสมาชิกนะครับต้องฝากบอกท่านผู้ชมชั่วมือนี้นำ Facebook อย่างนี้โจรหลายนะครับอย่าไปเชื่อ ถ้าสิเช่าวัตถุมงคลจากไผกะขอให้เบิ่งดีๆนะครับให้เบิ่งว่าคนนั้นมีเครดิตบ่เฮาบ่ต้องอาย เงินเฮาแท้นะครับเฮาต้องไปถ้าเขาว่าเขา โอเคเฮาต้องขอเครดิตเขาได้จาก คนที่เขาเล่นสายนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ระวังไว้นะครับ เงินแท้พระต้องแท้พระแท้บ่พอถ้าบ่ได้พระนี่หนักก็พระแท้หนักก็พระเก๊อีกนะครับนะ เอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ